สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับสู่รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะโดย คุณครูอยากจะให้หนูฝึกนั่งสมาธิก่อนเรียนนะคะ นั่งตัวตรงนะคะ นั่งผ่อนคลายมือประสานกันนะคะ นั่งขัดสมาธินะคะ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออกช้าๆนะคะ ทำจิตใจให้สงบนะคะ ขอสัก5 นาทีค่ะก่อนเรียน หลังจากนั่งสมาธิเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนรู้จัก วิธีผ่อนคลายนะคะ ค่อยๆลืมตานะคะลืมตาขึ้นนะคะ ทำจิตใจให้สบายนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน สบายไหมคะ น่าจะสบายขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียม เรียนวิชาสังคมนะคะ จดเนื้อหาลงไปนะคะ การบริหารจิตและเจริญปัญญา เขียนเลยค่ะ 1. ความหมายของสติสัมปชัญญะ สมาธิและปัญญา สติสัมปชัญญะคือ ความระลึกได้และรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ และรู้ว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ สมาธิ คือ การฝึกควบคุมจิตใจให้มีความจดจ่อแน่วแน่อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยไม่เปลี่ยนแปลงจนกว่าจะถอนจิตออกไปจากสิ่งนั้น ปัญญา คือความรอบรู้ ความรู้ทั่ว ความรู้ที่เข้าใจชัดเจน สามารถแบ่งแยกเหตุและผลได้ นักเรียนจดเนื้อหาให้นะคะ สติ สมาธิและปัญญา เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนกันนะคะ เพราะเมื่อมีสติไม่ปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่านจะทำให้เกิดสมาธิ เมื่อจิตเรามีสมาธิก็จะนำไปสู่การเกิดอะไรคะนักเรียน ก็เกิดปัญญาในที่สุดนะคะ ต่อไป 2 วิธีปฏิบัติของการบริหารจิตและเจริญปัญญา การบริหารจิตหมายถึง การฝึกจิตเพื่อให้เกิดความสงบ มั่นคง ไม่หวั่นไหวกับสภาวะต่างๆที่เข้ามากระทบ การบริหารจิตมีความหมายเช่นเดียวกับการฝึกสมาธิ การเจริญปัญญาหมายถึง การฝึกฝนอบรมตนเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆอย่างถูกต้องและรอบคอบ ตรงตามความเป็นจริง สรุปว่าการบริหารจิตและเจริญปัญญามีความเกี่ยวข้องกัน ผู้ฝึกจะต้องหมั่นฝึกจิตให้มีสติสัมปชัญญะ เป็นสมาธิ แล้วปัญญาก็จะเกิดขึ้นในที่สุดนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนมีจิตใจที่นิ่งสงบ มีสมาธินะคะ ปัญญาก็จะเกิดขึ้นนะคะ นั้นคุณครูขอให้หนู เป็นคนที่ทำอะไรให้มีสมาธินะคะ ให้มีจิตใจที่จดจ่ออยู่กับงานสิ่งนั้นนะคะ แล้วงานหนูก็จะสำเร็จในที่สุดนะคะ นักเรียนจดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งคุณครู วันนี้ครูมีเรื่องจะสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ